นิพพานคืออะไร หลวงพ่อพุทธทาสได้ไขความกระจ่างไว้ว่า นิพพานคือความไม่ร้อน นิพพานคือความเย็น เพราะไม่ถูกไฟกิเลสแผดเผา หรือถ้าจะเปรียบเป็นความตายก็เป็นความตายของกิเลสเท่านั้น นิพพานไม่ได้แปลว่าตาย แต่แปลว่าเย็น ถ้าให้นิพพานแปลว่าตาย มันก็คือความตายของกิเลส หรือกิเลสตาย พระนิพพานเป็นธรรมชาติที่มีอยู่ทั่วไป เมื่อบุคคลไม่มีความร้อนใดๆ ก็หมายความว่ากำลังดื่มกินพระนิพพาน เมื่อใดไม่มีไฟ คือราคะโทสะโมหะไม่มี ก็มีความเย็นอย่างนิพพาน ถ้ามันไม่มีชั่วคราว มันก็เป็นความเย็นชั่วคราว ถ้ามันมีนิดนึง มันก็เป็นความเย็นนิดนึง นิพพานแปลว่าเย็น หมายถึงเย็นลงแห่งกิเลส อันเป็นของร้อน เมื่อใดจิตว่างจากกิเลส จิตใจนี้ก็เป็นนิพพาน